กามทั้งหลายเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนยังไงกามเนี่ยเผ็ดร้อนหนึ่งเผ็ดร้อนตั้งแต่แสวงหา เมื่อแสวงหานับว่าเผ็ดแล้วสอง การรักษาก็เผ็ดอีก สามขณะบริโภคก็ เผ็ดร้อน แล้วก็แล้วผลของกามนั้นเนี่ยเผ็ดร้อนยิ่งกว่านั้นอีกเพราะเข้าไปเกี่ยวข้องกับกามใดๆก็จะได้เจตนากรรมทุกๆกามใช่ไหมแล้ววิบากของของการไปยินดีเพลิดเพลินในกามเนี่ยให้ผลเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เมื่อไปเกี่ยวข้องกับทุกๆอารมณ์เนี่ยเจตนาที่เกี่ยวข้องเป็นกุศลเนี่ยกุศลซะส่วนใหญ่ อกุศลใช่ไหมอันนี้ข้าวถ้วยเดียวเนี่ยคิดจะให้กับคิดจะบริโภคเองอะไรมากกว่า กินมากแล้วแล้วกินก็ไม่ได้ปัจเจเวกด้วยเนอะ มันกุศลจึงจึงเกิดน้อยมากในสิ่งเดียวกันเนี่ยนะ เมื่อไม่เป็นกุศลก็เป็นอกุศลแล้วผลของเขาไปเก็บไว้ไหน มันก็ทำเหตุใหม่อยู่ตลอด บอกว่ากามทั้งหลายนี้ก็เปรียบด้วยงูพิษเนี่ยนะเพราะมันเป็นของน่ากลัวว่างั้นเถอะ ที่พวกคนเขลาหมกอยู่ พวกคนเขลาเหล่านั้นแออัดกันในนรกว่างั้น คือถ้าหมกมุ่นกับสิ่งเหล่านั้นมากไม่เห็นโทษไม่เห็นภัยไม่หาอุบายที่จะสลัดออก ผลของสิ่งเหล่านั้นก็ ไปสู่อบายนั่นแหละ และจะต้องประสบทุกข์เดือดร้อนอยู่เป็นเวลาช้านานนะถ้าไปโน่นแล้วก็โอกาสกลับก็ยากแล้ว พวกคนเขลาไม่สำรวมกายวาจาและใจ คือไม่มีสุจริตสามว่างั้นแต่คนเขลาเนี่ย ทำแต่ความชั่วพอกพูนแต่ความชั่วย่อมเศร้าโศกในอบายทุกเมื่อนะ ทำเหตุที่ไม่ดีก็เป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ทั้งหลาย พวกคนเขลาเหล่านั้นมีปัญญาสามท่านกล่าวว่าคนเขลาคำว่าคนเขลานี่หมายความว่าไง คนเขลาคือคนลักษณะไหน ก็บอกว่าคนเขลาก็คือคนที่ตกอยู่ในห้วงอวิชชาไง อวิชชานี้ก็คือไม่รู้เท่าไหร่ ความไม่รู้แปดอย่างเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั่นแหละเรียกว่าอวิชชาเลยนะทุกเรื่องเลย เนี่ยนะเว้นขณะที่กุศลจิตเกิด นั้นขณะใดที่ไม่ปรารภธรรมะแปดอย่างเลยนะไม่ปรารภทุกข์ทุกขสมุทัยทุกขนิโรธทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาไม่ปรารภขันธ์ธาตุอายตนะที่เป็นอดีตไม่ปรารภขันธ์ธาตุอายตนะที่เป็นอนาคตไม่ปรารภไม่รู้ขันธ์ธาตุทั้งที่เป็นอดีตและอนาคตไม่แทงตลอดปฏิจจสมุปบาท ไม่เอาปฏิจจสมุปบาทเรียกว่าขันธ์ธาตุอายตนะมาใคร่ครวญเมื่อไหร่ก็เรียกว่า อวิชชานั่นก็เรียกว่าคนเขลา